เอาละครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็กลับมาพบกับผม DewCraftz กันเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยนะ ผมก็จะมารีวิว add-on นะครับผมซึ่ง add-on ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับผมก็มีชื่อ add-on ว่า Ben 10 Reboot Remake นะครับผมก็จะเป็น add-on เกี่ยวกับเรื่อง Ben 10 ในภาค Reboot นั่นเองนะครับผมนะโอเค ซึ่งเดี๋ยวหน้าตา add-on เนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมก็จะอยู่ในคำอธิบายเหมือนเดิมเลยนะครับก็ไปโหลดเล่นกันได้นะครับเป็น add-on ของ Minecraft บนมือถือเลยนะครับผมโอเค แต่ว่ายังไงก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับผมก็ฝากคุณผู้ชมนะครับผมช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดรูปกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับผม โอเคเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มดูคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับก็เหมือนเดิมเลยครับผมหลังจากที่เราลง add-on อะไรเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ให้เราเนี่ยครับผมเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับนี่มันก็จะมีไอเทมต่างๆ มากมายเลยนะครับนี่ประมาณนี้ ขั้นตอนแรกเลยนะครับผมก่อนที่เราจะแปลงร่างนะครับผมให้เรานำไอเทมที่มีชื่อว่า DNA Alien อันนี้มาก่อนนะครับอ่ะหยิบมานะ จากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดไปที่หน้าจอเลยครับผมกดไปที่ตัวไอเทมนะปึ๊บ ให้มันขึ้นคำว่าAlien Unlock นะครับผมตรงมุมซ้ายเห็นไหมเราก็กดไปเรื่อยๆครับผมให้มันขึ้นว่าแบบ unlock on นะครับผม อ่ะเห็นไหมตอนนี้ก็คือมันขึ้นเป็น unlock on แล้วนะครับก็คืออันนี้ก็คือเราสามารถที่จะแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนได้ทุกตัวใน add-on อันนี้เลยนะครับคราวนี้นะครับผมพอเราแบบปลดล็อกเอเลี่ยนหมดแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยครับผมนำไอเทมอันนี้มาเลยครับผมนี่อันนี้นะครับผมอ่ะหยิบมาปึ๊บ จากนั้นนะครับผมก็กดไปแล้วผมปึ๊บพอกดไปนะครับมันก็จะเปลี่ยนสีคุณผู้ชมเห็นไหมมันก็คือการเลือกเอเลี่ยนนั่นเองนะครับตอนนี้ก็คือตัวแรกก็คือ four arm นะครับถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเอเลี่ยนนะครับก็กดไปครับผมปึ๊บนี่เห็นไหมสีมันก็จะเปลี่ยนอันนี้ก็จะเป็น extra red นะครับผมเราก็กดไปครับผมอันนี้ก็จะเป็น red นะครับผมกดต่อไปครับผมอันนี้ก็จะเป็นslap back นะครับผมนะกดต่อไปครับผมอันนี้ก็จะเป็น cannon bow นะครับผม เปลี่ยนสีครับผมอันนี้ก็จะเป็น humungousaur นะครับ อันนี้ก็จะเป็น shock rock นะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็น heat blast นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น diamond head นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น jet ray นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวแก๊กนะครับผมเราสามารถแปลงร่างเป็นวิวแก๊กได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวแรกเลยละกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของ four arm นะครับผมวิธีการแปลงร่างครับผมก็ให้เราแบบกดย่อแล้วก็กดไปที่ตัวไอเทมครับผมปึ๊บนี่มันก็จะแปลงร่างให้เราประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็น four arm ในภาค Reboot นั่นเองนะครับนี่ก็จะประมาณนี้แล้วเราก็จะได้ไอเทมเสริมมาด้วยนะครับก็จะเป็นแบบพวกท่าทางพลังอะไรพวกนี้ของตัวละครนะครับผมนะของตัวเอเลี่ยนนั่นเองนะ อันแรกครับผมก็จะเป็นการแบบตบมือนะครับ แล้วก็จะมีเป็นคลื่นเสียงออกมาอะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวลองใช้กับพวก monster ดู ปึ๊บประมาณนี้นะฮะ ส่วนอันนี้นะครับผมก็จะเป็นการแบบยกหินนะฮะ นี่ นะครับและนี่ก็จะเป็นการปานะฮะปึ๊บประมาณนี้นะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Four Arm นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปครับผม ตัวต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Extra Red นะครับผมปึ๊บ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ตอนวิ่งธรรมดานะครับ ก็เร็วอยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดเราจะเร่ง speed ตัวเองนะครับผมก็มากดอันนี้ครับผมปึ๊บนี่มันก็จะไวขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ส่วนในนี้ครับผมก็จะเป็นการสร้างแบบพายุนะครับผมหรือว่าทอร์นาโดออกมานั่นเอง นี่ประมาณนี้นะครับผมนะ ถ้าเกิดเราแบบปาถูกพวกสิ่งมีชีวิตนะครับผมมันก็จะลอยนะ เดี๋ยวรอ cooldown แป๊บนึง ปึ๊บมันไม่โดนนะฮะแป๊บนึงขออีกรอบนึงนะฮะ ปึ๊บนี่ประมาณนี้อ้าวมันไม่ลอยนะครับผมนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ลอยนะครับ ต่อมาครับผมอันนี้ก็จะเป็นการแบบพุ่งไปนะครับ เป็นการวาร์ปไปนั่นเองครับ มันก็จะมีด้านซ้ายด้านขวาประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัว Extra Red นะครับ ประมาณนี้นะ โอเคครับผม ตัวต่อมาครับผม อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของแรดนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวแรดนะฮะ อ่ะอันแรกครับผมก็จะเป็นการแบบคำรามนะครับผมนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นการแบบอ่ะชกนะครับผมนะ ส่วนนี้จะเป็นไอเทมที่เอาไว้ใช้ในการปีนนะครับผมนะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่เคยเล่นเบนเทน DLC เนี่ย ก็คือแรดมันจะมีภารกิจที่เราต้องปีนป่ายพวกตึกอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่า add-on อันนี้เป็น add-on ที่มันดัดแปลงมาจากเจ้าตัว DLC ของเบนเทนใน ภาค reboot นั่นแหละนะครับอ่ะ หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นอยู่เนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวแรดนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับผม ตัวต่อมาครับผม เมื่อกี้ถึงแรดใช่ไหม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของSlap Back นะครับผมปึ๊บนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ท่าแรกครับผมก็จะเป็นการแบบนี่แบ่งร่างออกมานะครับ เอเลี่ยนตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับ ว่าความสามารถมันคืออะไรนะครับ ใครมีข้อมูลเสริมก็คอมเมนต์บอกได้นะ เพราะว่าผมเองไม่ได้ตามภาค reboot นะครับผมนะ ผมรู้แค่บางตัวละครนะครับ บางเอเลี่ยนอะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้คืออะไรเนี่ย ท่านี้ เหมือนเป็นการรีมูฟร่างแยกตัวเองออกมานะฮะ สมมุติที่ผมแบบว่าแยกร่างใช่ไหม แล้วพอเรากดท่านี้ปุ๊บ มันก็จะรีมูฟออกไป ประมาณนี้นะฮะ ส่วนอันนี้ ไม่แน่ใจนะครับ คืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ท่านี้ มันเอาไว้ยกอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจน่าจะเป็นการปาใช่ไหมเพราะว่าอันนี้มันจะยกนะครับ นี่และนี้จะปานะครับ เนี่ย แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันยกหรือว่าปาอะไรนั่นเองนะฮะ ต่อมาครับ อันนี้จะเป็นการ drop นะครับ แบบวางลงอะไรอย่างนี้นะฮะ ส่วนอันนี้ ไม่แน่ใจครับว่าคืออะไรนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเอเลี่ยนตัวนี้นะ ผมเองไม่รู้ความสามารถเลยนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ตัวต่อมาครับผม ตัวต่อมานะฮะ ปึ๊บ ก็จะเป็นในส่วนของCannon Bow อ้าวผมกดข้ามนะครับ ขออภัยแป๊บนึง อ่ะ ปึ๊บ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับท่าแรกครับผมก็จะเป็นการม้วนตัวนะครับ นี่ ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเกิดมันชนสิ่งมีชีวิตจะมี damage ไหม ไม่มีนะฮะ ส่วนท่านี้นะครับ ก็จะเป็นการแบบพุ่งลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีแบบแรงระเบิดด้วยนะครับ อ่ะ แป๊บนึงนะฮะ รอ cooldown ปึ๊บ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนท่านี้นะครับ ก็จะเป็นการแบบพุ่งไปนะฮะ ปึ๊บ นี่ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับเจ้าตัว Cannon Bow นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับผมนะ โอเค ตัวต่อมาครับผม เมื่อกี้ถึง Cannon Bow ใช่ไหม ตัวต่อมานะครับ ปึ๊บ อันนี้ Cannon Bow นะครับ ปึ๊บ ต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Humungousaur นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ ท่าแรกครับผม ก็จะเป็นในส่วนของการแบบทุ่มนะครับ แบบเอาขาทุ่มพื้นนะฮะ แล้วก็จะมีแบบแรงระเบิดนะฮะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ส่วนท่าที่สองนะครับ ก็จะเป็น ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งนะฮะ รอมัน cooldown แป๊บหนึ่งนะฮะ คืออะไรอะ่ะ มันเหมือนเป็นการปล่อยแบบคลื่น sonic ออกมาจากหางอะทุกคน ลองสังเกตดูดีๆนะ เดี๋ยวผมกดอีกที เนี่ยเห็นไหม นะครับ ส่วนท่านี้นะครับ ก็จะเป็นการแบบนี้เหวี่ยงหางนะครับผมประมาณนี้นะครับ ใส่ศัตรูหรือว่าสิ่งมีชีวิตรอบข้างนั่นเองนะครับ ก็จะมี damage ด้วยนั่นเองนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Cannon Bow นะครับ ไม่ใช่ Cannon Bow สิHumungasaur นะครับผม อ่ะ ตัวต่อมาครับผม เมื่อกี้ถึง Humungousaur นะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ใช่ไหมตัวนี้นะฮะ ต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Shock Rock นะครับผม เอ้า ผมข้ามนะฮะ ไม่เป็นไร เอา Heat Blast ก่อนก็ได้นะฮะ ปึ๊บ อ่ะ ตัว Heat Blast นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่ท่าแรกครับผมก็จะเป็นในส่วนของการแบบปาลูกไฟนะครับ หรือว่า fireball นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมลองปาใส่สิ่งมีชีวิตดูนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนท่าที่สองนะครับ ก็จะเป็นการแบบปล่อยไฟนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ ถ้าเราไม่ปล่อยเนี่ยแบบไม่กดปล่อยท่าเนี่ยมันก็จะปล่อยไฟได้เรื่อยๆเลยนะครับแต่ถ้าเราปล่อยปุ๊บก็นี่มันก็จะ cooldown นะครับ ส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็นการผลักให้ตัวเราล่อนขึ้นไปบนฟ้านั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นเอเลี่ยนที่ผมชอบมากๆนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว Heat Blast นะครับ มา ตัวต่อมานะครับเดี๋ยวเอา Shock Rock ก่อนนะครับเมื่อกี้ผมข้ามไปนะฮะ สีฟ้าๆนะฮะ Cannonball สีมังกรซอนะครับแล้วก็อันนี้ Shock Rock นะครับปึ๊บ นี่ก็จะประมาณนี้ ท่าแรกครับผม นี่ก็จะเป็นการปาแบบบูมแมลงออกไปนะครับเดี๋ยวรอมัน cooldown อีกรอบนึงนะฮะ รอสักครู่ cooldown นานมาก ปึ๊บนี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนท่าต่อมาครับผมนี่ก็จะเป็นการแบบเอามือแบบจับที่พื้นนะครับแล้วก็จะปล่อยเป็นแบบระเบิดออกมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นแบบสายฟ้าอะไรเงี้ยนะฮะ ต่อมาครับผมอันนี้ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะฮะ รู้สึกว่าจะเป็นท่าที่ต้องเอาใช้เล่นใน DLC หรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจ นะฮะ ต่อมาครับผมอันนี้ก็จะเป็นการสร้างแบบโล่ขึ้นมาป้องกันเรานั่นเองนะครับนี่เป็น force field นะครับประมาณนี้นะฮะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Shock Rock นะครับผมนะโอเคไปครับผมเราไปดูกันต่อนะฮะ ถึง Shock Rock นะครับเมื่อกี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ Shock Rock ใช่ไหมอ่ะข้ามไป Heat Blast นะครับปึ๊บ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Diamond Head นะครับนี่ก็จะเป็นตัวประมาณนี้นะฮะท่าแรกครับผมก็จะเป็นในส่วนของการแบบนี่ปาแบบเพชรออกไปนะครับผมนะ เดี๋ยวรอ cooldown แป๊บนึง ปึ๊บประมาณนี้นะผมปาไม่โดนนะครับนี่ดูดิ นะครับท่าต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของการแบบนี่ เสกแบบเป็นเพชรออกมาแบบทางตรงอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวอีกรอบนึงนะฮะ ปึ๊บนี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนท่าต่อมาครับผมก็จะเป็นการแบบสร้างเพชรแบบล้อมตัวเองไว้ประมาณนี้นะครับนี่นะฮะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Diamond Head นั่นเองนะครับผม โอเคครับผมไปเราไปดูตัวต่อไปเลยครับผม เมื่อกี้ถึง Diamond Head นะครับ ปึ๊บปึ๊บ Diamond Head นะฮะอันนี้ปะ อันนี้ Shock Rock นะครับผม Heat Blast Diamond Head นะครับ ต่อมา Jet Ray นะครับเอ้าผมกดผิดอีกแล้วนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวแปลงร่างเป็นวิวแก๊กก่อนแล้วกัน ปึ๊บนี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัววิวแก๊กนะครับผม นี่โคตรเท่นะครับสำหรับวิวแก๊กเนี่ยรู้สึกว่าจะได้ในส่วนของเลเซอร์มานะครับก็จะเป็นการแบบยิงเลเซอร์ออกจากตานั่นเองนะคุณผู้ชมหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นในเบนเทนเนาะเนี่ยประมาณนี้ นะครับ นี่แต่รู้สึกเหมือนมันไม่ได้ออกจากตานะ <laughs> แบบมันออกจาก <laughs> ผมว่ามันแปลกๆแล้วนะฮะ <laughs> ช่างมันช่างมันนะครับโอเควิวแก๊กก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับเมื่อกี้ผมข้ามเจ็ตเลนะครับน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวหาเจ็ตเลก่อนปึ๊บ ปึ๊บ เจ็ตเลนะฮะ ช็อกล็อก ฮิตบาร์นะครับไดมอนด์เฮดอ่ะเจ็ตเลครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเคท่าแรกครับผมก็จะเป็นการปล่อยเลเซอร์นะครับผมนะคล้ายๆกับตัววิวแก๊กเลยนะครับท่าที่2นะครับผมก็จะเป็นการทำให้เราแบบบินนะครับผมหรือว่าล่อนได้นั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้นะฮะ ส่วนท่านี้นะครับผมรู้สึกว่ามันจะเป็นท่าที่แบบว่าเอาไว้จับนะครับเนี่ยเห็นไหม ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจับอะไรได้บ้างนะครับในเกมเนี่ยนะฮะ โอเคส่วนท่านี้ก็จะเป็นการแบบปล่อยนะฮะแบบเอาไว้ drop นั่นเองเวลาเราจับอะไรมาอย่างนี้นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเจ็ตเลนะครับผมนะอ่ะก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับใน Omnitrix ของภาค Reboot นะครับก็จะมีเอเลี่ยนประมาณนี้นะครับผม แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีของไอ้นี่ด้วยนะครับ นี่อันนี้นี่นะครับผมแอนติทิกนะครับผมของเจ้าตัวเควินนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันว่ามีเอเลี่ยนตัวอะไรบ้างนะครับ อ่ะเรามาเริ่มจากตัวแรกครับผมควอสสมาร์ทใช่ไหมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะตัวอะไรเนี่ย ปึ๊บ อ๋อคล้ายๆโฟอาร์มนะครับผมนะนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งท่าทางก็น่าจะคล้ายๆกันปะ ท่าทางเหมือนกันนะครับแค่ไม่เหมือนตรงในส่วนของตัวโมเดลนั่นเองนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโฟอาร์มของเควินนะฮะ โอเค ตัวต่อมาครับผมปึ๊บตัวนี้นะฮะ ปึ๊บ ตัวนี้นะครับผมก็เหมือน Accelerate เลยนะครับแต่ทำไมมันดูเท่กว่าเนี่ยผมว่ามันดูเท่กว่า Accelerate อีกนะตัวนี้ นะครับ พลังอะไรก็เหมือนกันนะครับผมนะ โอเคเหมือนกับเจ้าตัว Accelerate เลยนะครับไม่ได้แตกต่างกันนะครับก็ต่างที่ในส่วนของโมเดลเหมือนเดิมนะครับ โอเค ตัวต่อมาครับผม ตัวต่อมาฮะตัวนี้นะครับ ตัวอะไรเอ่ยปึ๊บอ้าวผมกดข้ามนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ เอาใหม่นะครับปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บอ่ะ มาปึ๊บ ตัวนี้นะฮะอ๋ออยู่เหมือน Diamond Head นะครับผมนี่ ประมาณนี้นะฮะ ผมว่าแบบเอเลี่ยนของเควินมันดูเท่ยังไงไม่รู้นะทุกคน ส่วนพลังอะไรก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับก็เหมือนเดิมครับผมต่างแค่ที่ส่วนของโมเดลนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมโอเคมาฮะ ตัวต่อมาครับผม ปึ๊บ เมื่อกี้ตัวนี้เนาะตัวต่อมาผมตัวนี้ปึ๊บ ตัวนี้ก็เหมือน Cannonball เลยนะครับนี่ก็ความสามารถก็เหมือนเดิมเลย นะครับไม่ได้แตกต่างกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม ปึ๊บ โอเคไม่ได้ต่างกันนะครับเหมือนเดิมครับผมต่างกันที่ส่วนโมเดลเนาะ โอเคมาต่อเลยครับผมแต่รู้สึกว่าเอเลี่ยนของเควินเนี่ยจะน้อยกว่านะครับ เมื่อกี้ถึงตัว Cannonball ของเควินเนาะ ตัวนี้ไม่ใช่ เมื่อกี้ถึงตัวนี้นะฮะ ปึ๊บ หมดแล้วนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับของตัวเควินนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ add-on ที่มีชื่อว่า Ben 10 Reboot Remake นะครับก็ยังเป็นเวอร์ชัน1อยู่นะครับผมนะก็ใครที่ชื่นชอบหรือว่าสนใจนะครับก็สามารถนำไปเล่นกันได้เลยนะครับลิงก์อยู่ในคำอธิบายเหมือนเดิมเลยนะครับก็เป็น add-on ของ Minecraft บนมือถือเลยเนาะโอเคยังไงนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดตกหล่นอะไรไปหรือว่าไม่ได้รีวิวอะไรไปในคลิปนี้หรือว่า add-on อันนี้นะครับผมก็ต้องกราบขออภัยกราบขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมขอบคุณทุกคนมากครับผมที่แวะกันเข้ามารับชมรับฟังนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย